สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงานสายเสียบก็จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มา พบกับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการซ่อมบำรุงของเจ้า KRT140 คันนี้นะครับ พอดีได้เสร็จสิ้นนะครับ ฤดูกาลของ การใช้ KRT140 คันนี้แล้วนะครับ ทางทีมงานสายเสียบก็เลยมีเวลาซ่อมบำรุงครั้งใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาตามทีมงานสายเสียบไปเลยนะครับ ว่า ทางทีมงานสายเสียบได้ซ่อมบำรุงตรงจุดไหนบ้างนะครับ รายการแรกเลยนะครับ แล้วก็เห็นชัดที่สุดเลยก็จะเป็นไฟหน้า ตัวนี้นะครับ ชุดไฟหน้าเดิมนะครับ เนื่องจากใช้มานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ถอยป้ายแดงออกมาเลยนะครับ เลยทำให้ชุดไฟเนี่ยนะครับกรอบแล้วก็แตก นะครับ ทีมงานสายเสียบก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับ จริงๆแล้วเขากรอบแตกเฉพาะตัวโคมไฟนะครับตัวชุด เฟรมของเขาเนี่ยยังปกติอยู่นะครับ แต่นะครับราคาใกล้เคียงกันมากนะครับ ทีมงานสายเสียบก็เลยเบิกมาทั้งชุดเลยนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนก็ง่ายมากนะครับ มีคลิปอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับ อยู่ข้างล่าง นี่นะครับ ก็จะเป็นแต่ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับไม่ได้เบิกใหม่นะครับ แต่ว่าใช้ของเจ้า Isuzu Mu X นะครับมาใส่ ก็สามารถใส่ได้พอดีเลยนะครับปลั๊กก็สามารถเสียบได้ นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ ชุดล็อกมือหมุน นะครับนี่ นะครับ เอาไว้ป้องกันมือหมุนหายนะครับ หากเรามีชุดล็อกมือหมุนนะครับ ก็จะสามารถเก็บมือหมุนไว้ แบบปลอดภัยนะครับ ไม่หล่นหายแน่นอนนะครับ เนื่องจากของทีมงานสายเสียบหายมาแล้วนะครับสองรอบนะครับ นี่คือตัวที่สาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีคลิปอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ นี่ แผ่นปิดข้างเครื่องนะครับ หรือว่าฝาปิดข้างเครื่องนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าที่หลักๆของเขาก็คือนี่ฮะ เนี่ยครับ บริเวณนี้นะครับ นี่พ่อแม่พี่น้องน่าจะเห็นอยู่นะครับ เขาเป็นชุดปลั๊ก นะครับ แผ่นปิดข้างเครื่องตัวนี้นะครับ เขาจะทำหน้าที่ในการ ป้องกันปลั๊กตัวนี้นะครับ ไม่ให้โดนกิ่งไม้นะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เวลาเราพา KRT140 คันนี้เข้าไปในที่รกๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นปัญหามากนะครับ ถ้าเรามีแผ่นปิดตัวนี้นะครับ ก็จะตัดปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามขึ้นมาได้ นี่ นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นี่นะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับ จริงๆแล้วของเดิมก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเขาเริ่มรั่วแล้วนะครับเริ่มเก็บแรงดันไม่อยู่แล้วนะครับก็เลยเบิกเปลี่ยนของใหม่ไปเลยนะครับนี่เป็นของใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น นี่นะครับฝาถังน้ำมันนะครับของเดิมนี่แย่แล้วนะครับเพราะว่าเอ่อ ตัวซีลตรงนี้ฮะ เนี่ย ซีลตรงนี้นะครับเป็นยางนะครับเป็นโอลิงนะครับเสื่อมสภาพเวลา ตัวรถทำงานเนี่ยเขาจะสั่นสะเทือนนะครับถ้าน้ำมันเต็มถังเนี่ยจะทำให้น้ำมันเนี่ยกระฉอกออกมาเต็มไปหมดเลยบริเวณนี้นะครับ ก็เลย ทำการเปลี่ยนใหม่ นะครับตัวนี้ก็เป็นของใหม่เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็นะครับด้านในนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ ตัวนี้ นะครับชุดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กรองน้ำมันดีเซลนะครับก็คือกรองตอนที่เราเทน้ำมันลงไปนั่นเองนะครับการพวกเศษฝุ่นเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับลงไปนะครับก็เปลี่ยนใหม่ของเดิมขาดนะครับตัวนี้ โอเคครับ อ่าประมาณนี้ เนี่ยครับ สวยงาม นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ อ่าแต่จริงๆตัวนี้นะครับผมได้ทำการ อ่าทางทีมงานสายเสียบได้ซ่อมบำรุงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ก็รวมอยู่ในชุดซ่อมบำรุงอ่าขออภัยครับ ขออนุญาตรวมอยู่ในชุดซ่อมบำรุงชุดใหญ่ไปด้วยนะครับก็คือเนี่ยฮะ ชุดกรองน้ำมันโซล่านะครับหรือว่ากรองน้ำมันดีเซลนั่นเองนะครับ ของเดิมนะครับจะรั่วบริเวณนี้นะครับจริงๆเขามีอะไรนะนะครับแต่ว่าของเดิมตรงบริเวณนี้เริ่มร้าวแล้วนะครับผมก็เลยเบิกเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ชุดท่อน้ำมันนะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็จะมีท่อหลักนะครับท่อที่สองนะครับสามนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยเนี่ยเนี่ยสี่นะครับห้านะครับท่อหลักที่ส่งไปบริเวณปั๊มนะครับ นี่ก็คือท่อนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีท่อทางฝั่งนี้ด้วยนะครับ ท่อน้ำมันไหลกลับหัวฉีด เห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับ นี่ นะครับ อีกหนึ่งเส้น นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็นะครับ ถัดมาก็จะเป็นนี่นะครับ กรองอากาศนะครับนำไปล้าง เนาะนะครับพอล้างเสร็จก็จะได้ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้สามารถล้างใช้ซ้ำได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ ชุดสตาร์ทนะครับ สำหรับท่อไอเสียนะครับเดิมทีเขาจะเป็นน็อตนะครับเป็นโบ๊ะเป็นเป็นน็อตตัวผู้ครับ ซึ่งเขาขาดบ่อยมากนะครับผมก็เลยแก้ไขโดยการใส่สตาร์ทเข้าไปแทน นะครับประมาณนี้ทั้งสามตัวนะครับ นี่เขาจะมีอยู่สามตัว นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการล้างหม้อน้ำครับ นี่เห็นไหมเอ่ย ไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมไม่เห็นนะครับก็ทำการล้างหม้อน้ำนะครับด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับก็คือถอดออกหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการฉีดล้างนะครับฉีดฉีดจนจนน้ำสะอาดนะครับต้องต้องล้างนะครับนี่ต้องล้างเลยเนี่ยข้างในเนี่ยต้องล้างเลยนะครับเพราะว่าเศษดินเศษอะไรเนี่ยจะไปเต็มอยู่ในนั้นมากมายเลย นะครับ โอเคถัดมาอีกหนึ่งรายการนะครับก็จะเป็น นี่นะครับ ไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับก็ประจวบเหมาะพอดีนะครับไปโดนไม้ยูคาแตกนะครับของเดิมนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของแท้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นหากพ่อแม่พี่น้องนะครับจะ เบิกตามนะครับเป็นของรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับสามารถนะครับใช้กับชุด รีเลย์ไฟส่องสว่างทางด้านหลังสายเสียบได้นะครับนี่นะครับมีปลั๊กไว้ให้รออยู่แล้ว นะครับ นี่ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นทางด้านหลังนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาดูจุดนี้กันก่อนเลยนะครับจุดนี้สำคัญนะครับ จุดนี้นะครับเป็นตาแมวนะครับเอาไว้มองระดับน้ำมัน ยู ดี ที นะครับก็คือน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกของเจ้า KRT หนึ่งสี่ศูนย์ นั่นเองนะครับ เดิมที่นะครับตาแมวของเจ้า KRT คันนี้นะครับรั่วอยู่แล้วนะครับ พอดีมีโอกาสได้ซ่อมบำรุงครั้งใหญ่นะครับก็เลยเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่จะมีติดอยู่นิดนึงนะครับ เนื่องจากอะไหล่ตรงรุ่น KRT หนึ่งสี่ศูนย์ ไม่มีให้เบิกแล้วนะครับแต่พ่อแม่พี่น้องนะครับสามารถเบิก ตาแมวของโครงตาช้างนะครับโครงรถไถเดินตามตาช้างนะครับหรือว่าโครงรถไถเดินตามของคูโบต้านั่นแหละนะครับมาเปลี่ยนได้นะครับเขาใช้ตัวเดียวกันนะครับเกลียวเดียวกันเลยนะครับ มีขนาดเกลียวเท่ากันนะครับแล้วก็ตาแมวเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากอะไรนะครับถอดออกมานะครับ ขันออกมาเขาจะเป็นเกลียวนะครับต่อจากนั้นนะครับก่อนที่จะใส่ตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับพ่อแม่พี่น้องควรจะทากาวประเกนนะครับที่บริเวณเกลียวของเขาสักหน่อยนะครับเพื่อป้องกันการรั่วในอีกระดับหนึ่งนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ เป็นชุดน็อตนะครับนี่นะครับ ผมได้เปลี่ยนชุดน็อตนะครับ ที่ยึดโครงหลังคาใหม่นะครับ ของเดิมเนี่ยนะครับ คือเราดูภายนอกไม่รู้นะครับ เพราะว่าโครงหลังคาเนี่ย เขาจะมีการสั่นสะเทือนมากๆนะครับ เวลาตัวเครื่องยนต์ อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus ทำงานเนี่ยนะครับ จะทำให้ตัว ตัวตัวน็อตเนี่ยนะครับ โดน โดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนกัดอ่ะนะครับ กัดจนเกือบจะขาดแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับ ต่อข้างนะครับจะมีสี่ตัวนะครับ ด้านนอกสองตัว ด้านในสองตัวนะครับ ใส่เกลียวสปริงเอาไว้ด้วยนะครับ นี่คือทางด้านซ้ายนะครับ นี่คือทางด้านขวา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็น ทำการทำความสะอาดเกลียวนะครับ ของ อแขนปรับต่างๆนะครับ ประมาณนี้ นี่ สวยงาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะไว้ปรับง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำการอัดจาระบีเข้าไป นะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับนี่นะครับ ยางนะครับ เอาไว้รัดนะครับ เวลาที่เราถอด อุปกรณ์ต่อพ่วงออกนะครับ หากไม่มียางรัดตัวนี้นะครับ ตัว ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะเขาจะขยับได้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ หรือจะใช้ยางรัดธรรมดาก็ได้ครับ นี่ประมาณนี้รัดไว้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามีให้เบิกอยู่ ผมก็เลยเบิกมาติดตั้งนะครับ ประมาณนี้ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นที่บริเวณ ตัวโครงหลังคานะครับ นี่ บริเวณนี้นะครับ หากพ่อแม่พี่น้องนะครับ สังเกตเสียงดีๆนะครับ ในคลิปที่ผมแนะนำเจ้า KRT หนึ่งสี่ศูนย์ แบบเต็มรูปแบบเนี่ยนะครับ เขาจะมีเสียง เหล็กนะครับ เสียดสีกันอยู่นะครับ กระทบกัน ไม่ใช่เสียดสีกัน ก็คือมาจากบริเวณนี้ฮะ เนี่ยโครงหลังคาของเขาคือหัก นะครับ ผมก็เลยทำการเชื่อมนะครับ แล้วก็ทำการดามนะครับ เชื่อมเองนะครับ แล้วก็ดามเองนะครับ งานที่ได้ก็เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการ เบิกสีนะครับ มาพ่นทับนะครับ สีเขาจะเป็นสีเทาแท็กเตอร์นะครับ เรียกอย่างนี้เลยนะครับ สีก็จะเป็น เฉดเดียวกัน ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็จะมีอีกฝั่งนู้นนะครับ ไม่แน่ใจจะหักตามด้วยไหมนะครับ ถ้าฝั่งนี้ ผมได้ดามเอาไว้แล้วนะครับ หรือว่าทีมงานสายเสียบได้ดามเอาไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้ พอดูได้เนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ <laughs> เอาเอาให้อยู่นะครับ เอาให้อยู่นะครับ สวยงามมาที่หลังเอาแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาดูด้านใน เห็นไหมย้อนแสงไหมอ่าเนี่ยประมาณนี้ นะครับ โอ้เป็นก้อนเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นเปลี่ยนชุดน็อตของ ชุดหลังคาไฟเบอร์นะครับ นี่จะเป็นชุดน็อตตัวนี้ นะครับ ทุกตัวเลย นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการอัดจระบีนะครับ ตาม ปกติ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการซ่อม บำรุงครั้งใหญ่ของเจ้า KRT140 คันนี้ นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับที่ทีมงานสายเสียบได้ตั้งใจทำขึ้นนะครับ จะมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ใช้ KRT140 อยู่นะครับ หากมีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ทีมงานสายเสียบจะพยายามตอบให้ครบทุกท่านนะครับ แล้วก็ หากสิ่งไหนที่ทีมงานสายเสียบไม่ทราบนะครับ ก็จะพยายามหาข้อมูลมาตอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็สามารถซ่อมบำรุงแล้วก็ใช้งานเจ้า KRT140 ได้อย่างเต็มที่หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานสายเสียบทุกท่านก็คงต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ